สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับ teacher Jeab กันค่ะ
เศษส่วนมันบวกยังไง เศษส่วนมันลบยังไง นักเรียนก็คงไม่รู้ใช่เปล่า เศษส่วนจะคูณยังไง เศษส่วนจะหารยังไง นักเรียนก็คงไม่รู้ใช่ไหม ครูขอพูดเลยไม่ยากนะ การบวกลบนักเรียนใช้เป็นใช่หรือเปล่า อีกทั้งเรื่องการคูณหรือจะเป็นเรื่องการหารมาประยุกต์กับเศษส่วนได้ก็เหมือนกัน โอเคไหม จะเอาเศษส่วนมาบวกแล้วลบต้องทำให้ส่วนมันเท่ากัน แต่ถ้าจะคูณหารก็ดำเนินการได้เลย ไม่มีอะไรหรอกก็แค่ทำเหมือนเคย บวกลบทำส่วนเท่ากันก็แค่นั้น คูณหารก็ใช้ไปได้เลย ทำส่วนเท่ากันยังไง แค่หาคอรอนอไปแล้วก็คูณให้ส่วนเท่ากันเสียก่อน เสร็จแล้วต้องทำยังไง จะคิดมากไปทำไมนำมาใช้บวกลบได้เลยเข้าใจไหม ครูขอพูดเลยไม่ยากนะ การบวกลบนักเรียนใช้เป็นใช่หรือเปล่า อีกทั้งเรื่องการคูณหรือจะเป็นเรื่องการหารมาประยุกต์กับเศษส่วนได้ก็เหมือนกัน โอเคไหม จะเอาเศษส่วนมาบวกแล้วลบต้องทำให้ส่วนมันเท่ากัน แต่ถ้าจะคูณหารก็ดำเนินการได้เลย ไม่มีอะไรหรอกก็แค่ทำเหมือนเคย บวกลบทำส่วนเท่ากันก็แค่นั้น คูณหารก็ใช้ไปได้เลย จะเอาเศษส่วนมาบวกแล้วลบต้องทำให้ส่วนมันเท่ากัน แต่ถ้าจะคูณหารก็ดำเนินการได้เลย ไม่มีอะไรหรอกก็แค่จะเหมือนเคย บวกลบทำส่วนเท่ากันก็แค่นั้น ถ้านักเรียนหารแล้วเศษส่วนกับเศษเป็นส่วนก็แค่นั้น เปลี่ยนหารเป็นคูณกันเราก็คิดง่ายๆเลย ไม่เหมือนเรื่องการคูณไม่ต้องดูส่วนเลย จับเศษและส่วนคูณกันง่ายดังฝันจำเอาไปใช้กันได้เลย ประโยคสุดท้ายของเพลงที่ครูจะบอกว่าครูอุ้งเธอ
นักเรียนคะ นักเรียนสงสัยไหมว่าทำไมนะคะ teacher Jeab ถึงขึ้นเพลงการบวกลบคูณหารเศษส่วนตั้งแต่เริ่มคลิปเลย ก็เพราะว่า teacher Jeab จะให้นักเรียนทบทวนในเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนกันค่ะ ก็เพราะว่าวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนระคนกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาหลักในเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนระคนนะคะ เรามาดูกิจกรรมทบทวนความรู้ของ teacher Jeab กันสักนิดหนึ่งนะคะ นักเรียนดูที่กิจกรรมทบทวนความรู้ค่ะ นักเรียนเห็นกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ สีแดง สีฟ้า สีเขียว มีเครื่องหมายบวก มีเครื่องหมายลบ มีวงเล็บนะคะ นักเรียนคะเห็นบัตรตัวเลขไหม1 50นะคะ teacher Jeab ต้องการให้นักเรียนคิดคำนวณนะคะ หาผลลัพธ์ออกมาให้มากที่สุดค่ะ โดยใช้ตัวเลขนะคะ ทั้ง 3 ตัวนี้นั่นก็คือ 1 5 10 นะคะ ให้นักเรียนคำนวณในวงเล็บก่อนค่ะ นักเรียนรู้ไหมว่าต้องทำอย่างไร นักเรียนสามารถทำได้โดยนะคะนำจำนวนที่มากกว่า 2จำนวนแรกมาบวกกันค่ะ แล้วลบด้วยจำนวนที่น้อยที่สุดนั่นก็คือนำ10 กับ 5 มาบวกกันค่ะ ซึ่งนำ10 ไปใส่ในกรอบสีแดงค่ะ 5 ไปใส่กรอบสีน้ำเงินค่ะ และ 1 ซึ่งน้อยที่สุดใส่ในกรอบสีเขียวค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็คิดในวงเล็บก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือ 10 บวก 5 นะคะ ได้เท่ากับ 15 ลบด้วย 1 ค่ะ เราก็จะได้เท่ากับ 14 นั่นเองค่ะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่มากที่สุด นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่า 14 นะคะ เป็นผลลัพธ์ที่มากที่สุดของคำตอบในข้อนี้นะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าทำไม teacher Jeab ถึงนำกิจกรรมทบทวนความรู้นี้มา นักเรียนรู้ไหมว่าเราได้อะไรจากกิจกรรมทบทวนความรู้นี้ นั่นก็คือ เราได้การคำนวณนะคะที่มากกว่า 1 ขั้นตอน ถ้ามีวงเล็บนะคะ ต้องคำนวณในวงเล็บก่อนถึงจะนำมาทำการคำนวณกับตัวเลขที่เหลือด้านนอกนะคะ ที่ teacher Jeab นำกิจกรรมทบทวนความรู้นี้มานะคะ เพื่อให้นักเรียนนำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนและคนของเรานั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะวิธีการหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารเศษส่วนระคนของเรานะคะ ที่มีวงเล็บนะคะนักเรียน ถ้าไม่มีวงเล็บเราต้องคิดอีกหนึ่งแบบนะคะ เราสามารถทำได้โดยคำนวณในวงเล็บก่อนค่ะ แล้วนำคำตอบที่ได้ในวงเล็บนะคะ ไปทำการคิดคำนวณกับเศษส่วนที่อยู่ด้านนอกวงเล็บนั่นเองค่ะ เรามาดูที่ตัวอย่างนะคะ การบวกลบคูณหารเศษส่วนระคนกันเลยค่ะ ตัวอย่างมีอยู่ว่า หาผลลัพธ์ของวงเล็บเปิด 1 เศษ1ส่วน3บวกด้วยเศษ3ส่วน5วงเล็บปิดค่ะ ลบเศษ1ส่วน10นะคะ ขั้นตอนแรกนักเรียนต้องทำอย่างไรก่อนคะ นักเรียนต้องคิดคำนวณในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาสังเกตดูที่ในวงเล็บของเราค่ะ ให้นักเรียนดูที่1เศษ1ส่วน3ของเรา เป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ ต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ เราก็จะได้ว่านำ3ไปคูณ1บวก1นะคะ ได้เศษ4ส่วน3ค่ะ ตัวส่วนคงเดิม และเราก็เขียนบวกเศษ3ส่วน5ไว้เหมือนเดิมค่ะ วงเล็บด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยลบเศษ1ส่วน10ค่ะ ให้เราดูที่ในวงเล็บก่อนนะคะนักเรียน ในวงเล็บนะคะ เป็นเรื่องของการบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันค่ะ ให้เราสังเกตที่ตัวส่วนก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือ3กับ5เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับเท่าไหร่15นั่นเองค่ะ เราทำได้โดยวิธีใดลืมหรือยัง เราก็ได้เท่ากับนะคะ เขียนวงเล็บเปิดไว้เลย เศษ4ส่วน3คูณอะไรคะ คูณด้วย5ทั้งเศษและส่วนนะคะนักเรียน เพราะว่า3คูณ5ได้15ค่ะ เพราะว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ15นั่นเอง เราก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับนะคะ วงเล็บไว้เลยค่ะ4คูณ5ได้20ส่วนด้วย3คูณ5ได้15ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่เศษ3ส่วน5ของเรา เขียนเครื่องหมายบวกด้วยนะคะ อย่าลืม จะได้ว่าเศษ3ส่วน5คูณด้วย3ทั้งเศษและส่วนนะคะ เพราะว่า5คูณ3ได้15ค่ะ แล้วก็เขียนวงเล็บปิดค่ะ แล้วก็เขียนลบเศษ1ส่วน10ไว้เหมือนเดิมค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะได้เท่ากับนะคะ วงเล็บเศษ20ส่วน15บวกด้วยเศษ9ส่วน15ค่ะ เพราะว่า3คูณ3ได้9 5คูณ3ได้15ค่ะ ลบด้วยเศษ1ส่วน10ไว้เหมือนเดิมค่ะ เราก็ทำการบวกเศษส่วนได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวส่วนเท่ากันแล้ว ได้เท่ากับเศษ29ส่วน15ลบด้วยเศษ1ส่วน10นักเรียนคะ พอมาถึงขั้นตอนนี้แล้ว นักเรียนสามารถ ทำอย่างไรได้คะ เราก็ใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะกับการบวกเราก็ ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะนักเรียน ใครรู้บ้างคะว่าตัวส่วนของข้อนี้ต้องทำให้เท่ากับเท่าไหร่ 30 นั่นเองเก่งมากค่ะเพราะว่า15คูณ2ได้30และ10คูณ3ได้30นั่นเองเราก็จะได้เท่ากับเศษ29ส่วน15คูณด้วย2ทั้งเศษและส่วนค่ะได้เท่ากับ เศษ58ส่วน30ค่ะ29คูณ2ได้58นะคะ15คูณ2ได้30ค่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ลบ1ส่วน10ของเราต้องคูณด้วยอะไรคะ3ทั้งเศษและส่วนนะคะก็จะได้ เศษ3ส่วน30นั่นเองค่ะ ตัวส่วนเราเท่ากันเลยใช่ไหมคะนักเรียนเราก็ทำการลบตัวเศษได้เลยค่ะ58ลบ3นะคะได้55ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะได้เท่ากับเศษ55ส่วน30นั่นเองค่ะนักเรียนคะเศษ55ส่วน30ของเราสามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำได้นะคะนักเรียนคิดดูสิคะว่าใช้จำนวนนับไหน ในการตัดทอนเศษส่วนของเรานั่นก็คือ5นั่นเองค่ะซึ่ง5หาร55ได้11ค่ะและ5หาร30ได้6นั่นเองค่ะนักเรียนคะเราจะได้เท่ากับเศษ11ส่วน6ซึ่งยังอยู่ในรูปเศษเกินอยู่นะคะเราต้องทำเป็นจำนวนคละค่ะ ได้เท่าไหร่คะนำ6ไปหาร11ได้กี่ครั้งคะ ได้1ครั้งนะคะเหลือเศษ5ส่วน6นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เท่ากับ1นะคะเศษ5ส่วน6นั่นเองค่ะดังนั้นนะคะคำตอบของข้อนี้คือ1เศษ5ส่วน6นั่นเองค่ะนักเรียนคะถ้าดูและไม่เข้าใจนะคะให้นักเรียนหยุดวิดีโอได้นะคะ มาต่อที่ตัวอย่างต่อมาเลยค่ะหาผลลัพธ์ของเศษ1ส่วน10หารด้วยวงเล็บ1เศษ1ส่วน3คูณ เศษ3ส่วน5นะคะวงเล็บปิดนักเรียนคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการคูณและการหารนะคะในวงเล็บเป็นเรื่องของการคูณนะคะนักเรียนนอกวงเล็บเป็นเครื่องหมายหารนะคะเดี๋ยวเราก็เขียนได้ดังนี้เลยค่ะเขียนเศษ1ส่วน10หารนะคะวงเล็บเปิด1เศษ1ส่วน3คูณด้วยเศษ3ส่วน5วงเล็บปิดนะคะขั้นตอนแรกเราเขียนทุกอย่างไว้เหมือนเดิมเปลี่ยนแค่เพียงตัวเดียวค่ะเราทำ1เศษ1ส่วน3ของเราให้อยู่ในรูปเศษเกินนะคะเศษ4ส่วน3นะคะนักเรียนซึ่งมาจากทำ1เศษ1ส่วน3ให้อยู่ในรูปเศษเกินนะคะนักเรียนก็เขียนว่าเท่ากับเลยค่ะ เศษ1ส่วน10ไว้เหมือนเดิมเครื่องหมายหารนะคะวงเล็บเปิดเศษ4ส่วน3คูณเศษ3ส่วน5ค่ะวงเล็บปิดนักเรียนคะในวงเล็บเรา เราต้องหาคำตอบก่อนใช่ไหมคะ เป็นเรื่องของการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะ นักเรียนก็จับตัวเศษคูณกับตัวเศษ และตัวส่วนคูณกับตัวส่วนได้เลยค่ะ ก็เขียนได้ว่าเท่ากับเศษ1ส่วน10ไว้เหมือนเดิมเหมือนกันค่ะ เครื่องหมายหารไว้เหมือนเดิมค่ะ และก็เศษ4คูณอยู่กับเศษ3นะคะ ส่วนด้วย3คูณกับ5ค่ะ ซึ่งเป็นตัวส่วนของเรา นักเรียนคะ เราก็นำ3มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้เลยนะคะ ดังตัวอย่างของ teacher Jeab ค่ะ เราก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน10หารนะคะ เศษ4ส่วน5ค่ะ นักเรียนคะ การหารเศษส่วนนักเรียนลืมหรือยัง การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนะคะ เราก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ กลับเศษเป็นส่วนของตัวหารนั่นก็คือกลับเศษเป็นส่วนของเศษ4ส่วน5นั่นเองค่ะ เราก็จะได้เท่ากับนะคะ เศษ1ส่วน10เขียนไว้เหมือนเดิมค่ะนักเรียน เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณค่ะ หา ส่วนกลับของเศษ4ส่วน5เราหาแล้วนะคะ ได้เศษ5ส่วน4นะคะ ซึ่งมาจากเรากลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษของเศษ4ส่วน5ได้เศษ5ส่วน4ค่ะ เขียนได้ดังนี้เลยนะคะ เรามาถึงขั้นตอนนี้แล้วใช่ไหมคะนักเรียน ง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมคะ ก็เป็นเรื่องของการคูณเศษส่วนกับเศษส่วน เราก็จับตัวเศษคูณกับตัวเศษได้เลยค่ะ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วนได้เลยค่ะ เราก็จะได้เท่ากับนะคะ1คูณกับ5ซึ่งเป็นตัวเศษของเรา ส่วนด้วย10คูณกับ4นะคะ ซึ่งเป็นตัวส่วนของเรานั่นเอง พอมาถึงขั้นตอนนี้นักเรียนจะหาคำตอบเลยก็ได้นะคะ หรือทำการตัดทอนเศษส่วนกันก่อนได้เลยค่ะ โดยนำ5มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนั่นคือ หาร5กับหาร10นั่นเองค่ะ5หาร5ได้1ค่ะ5หาร10ได้2นะคะ ดังตัวอย่างเลยนะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน8นั่นเองค่ะ นักเรียนคะถ้าเราหาคำตอบโดยการคิดเลขก่อน โดยที่ไม่ใช้การตัดทอนนะคะคำตอบที่ได้ เราก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน8เหมือนกันนะคะนักเรียน นักเรียนคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องการบวกลบคูณหารเศษส่วนระคน เอาละค่ะ teacher Jeab จะมาสรุปวิธีการหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารเศษส่วนระคนอีกหนึ่งรอบนะคะ1เลยนะคะ นักเรียนต้องคำนวณในวงเล็บก่อนค่ะ2นะคะ พอเราได้คำตอบในวงเล็บแล้ว ถึงจะมาคำนวณกับเศษส่วนตัวที่อยู่ด้านนอกวงเล็บนะคะ และที่สำคัญนะคะ นักเรียนห้ามสลับที่ตัวเศษส่วนกับตัวเศษส่วนที่อยู่ในวงเล็บกันนะคะ ถ้าอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ให้อยู่ตรงนั้น ถ้าเราสลับที่กันนะคะ นักเรียนจะทำให้ผิดทันทีเลยนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนระคนนะคะ ให้นักเรียนกดหยุดวิดีโอไว้นะคะ และสังเกตการแสดงวิธีทำนะคะ เพราะว่าเราเรียนในเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนแยกมาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียน Teacher Jeab มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ลองฝึกทำในเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนนะคะ โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 28 และ 29 ค่ะ กิจกรรมที่ 16 การบวกลบคูณหารเศษส่วนระคนค่ะ ข้อ 1 กับข้อ 4 เท่านั้นนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ของเราค่ะ นักเรียนอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดกันมาเยอะๆนะคะ Teacher Jeab จะได้ตรวจนะคะ และจะได้รู้ว่านักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียนมากน้อยเพียงใดนะคะสำหรับวันนี้ Teacher Jeab ก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ